คุณอนุเดชเชี่ยวชาญวลิชกิจ นายกสมาคมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย ร่วมกับคุณวิชาญพิมพ์เจริญ ช่างกลเครื่องมือเกษตร ได้คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องผลักดันน้ำแบบประหยัดพลังงานขึ้น เพื่อนำไปใช้ในฟาร์มปลานิลระบบปิด โดยสามารถหมุนเวียนน้ำในบ่อเลี้ยงปลาได้ ยี่สิบสอง บ่อ พื้นที่มากถึง แปดร้อย ไร่ ด้วยมอเตอร์ขนาด ยี่สิบ แรงม้า ส่วนประกอบทั้งหมดสามารถหาได้ในประเทศ มีใบพัดเรือเดินทะเล ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ นิ้วหนึ่งใบ ตัวประคองใบพัดทำจากโครงเหล็ก สูง สอง เมตรครึ่ง และห้องเกียร์จากรถแทรกเตอร์เก่า ด้านบนติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ยี่สิบ แรงม้าไว้ เพื่อผลักดันน้ำจากบ่อบำบัดเข้าสู่คลองหลักขนาดกว้าง สิบห้า เมตร ช่วยเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้นอีก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร และไหลลงสู่บ่อเลี้ยงปลาแต่ละบ่อ การหมุนเวียนน้ำด้วยวิธีนี้เปรียบเสมือนกับการถ่ายเทน้ำในบ่อวันละสองรอบ ทำให้ปลาเจริญเติบโตได้รวดเร็ว และเลี้ยงได้หนาแน่นขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปลานิลจะมีน้ำหนักตัวถึง เจ็ดถึงแปด ขีดในเวลา หก เดือน จากปกติที่ต้องเลี้ยงถึง แปด เดือน
ระดับมันก็จะสูงกว่าบ่อที่เราเลี้ยง แล้วเราก็ไปปล่อยที่ท้ายบ่อให้ระดับน้ำมันมันต่ำต่ำลง ไอ้น้ำที่ หมุนเวียนกลับมาใช้เนี่ย โดยถูกเครื่องตัวนี้แหละ เครื่องตัวเดิมเนี่ย ส่งน้ำกลับเข้ามาใหม่ ดูดน้ำออกไปปุ๊บทางด้านที่ถ่ายเทน้ำเนี่ยมันก็จะต่ำมันจะไหลออกจากในบ่อออกมาเอง ใช้เครื่องตัวนี้ control ตัวเดียวเลยครับ
เครื่องดังกล่าวมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่เครื่องละ ห้าหมื่น บาท เสียค่าไฟฟ้าชั่วโมงละ ยี่สิบ บาท ประหยัดกว่าเดิมที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยยี่สิบ แรงม้าในการสูบน้ำ ที่ต้องเสียค่าน้ำมันเชื้อเพลิงถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาท และยังเหมาะกับหน่วยงานราชการเพื่อนำไปใช้แก้ไขปัญหาน้ำท่วม ผู้สนใจนะครับสามารถติดต่อขอแบบไปผลิตได้เองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ